สวัสดีครับพี่น้อง เอ่อเฮามาพบกับช่อง บี โอ Channel ครับ บี โอ Channel เมื่อนี้เฮามี โอกาส นะครับมีโอกาสได้มา มาเยี่ยมชมมาถวายสักการะ ครับวัดวัดผาสุกประสิทธิการามครับ ช่วงนี้อยู่ในในช่วงกำลังก่อสร้างศาลาครับ ก็เพิ่ง ยกยกเสาเอกเสาโทศาลา ไปเมื่อวันที่สี่เอ่อขออภัยครับเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ เมื่อช่วงวันอาสาฬหบูชาที่ผ่านมา ครับ ก็จะมี การยกเสาเอกเสาโท และการทำงานวันนี้ก็มี การมัดเหล็กเทปูนเทคาน บุคลากรในการก่อสร้างวันนี้ก็มี ทั้งญาติโยมและ พระภิกษุสงฆ์ ในวัดเองนะครับ วัดนี้ เพิ่งกำลังก่อสร้างนะครับ โดยการนำของพระครูธรรมาภิสมัยด็อกเตอร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ เจ้าคณะอำเภอบ้านแฮดพระยืนครับ ตอนนี้กำลังก่อสร้าง ศาลาครับเป็นวัดใหม่ นะครับวัดใหม่นะครับนี่ก็จะเป็นภายในวัด ก็จะเป็นภายในวัดนะครับ ก็นี่นี่ก็จะเป็น นะครับ นี่ก็ก็จะเป็นประกาศ ประกาศจังหวัด ขอนแก่นครับ เรื่องการสร้างวัด ตามที่นางทองศิลหาสุขนะครับประวัติความเป็นมา ตามที่นางทองศิลหาสุขอยู่บ้านเลขที่ สองหนึ่งห้าหมู่แปดตำบลแก้งสนามนางอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมา ได้ขออนุญาตสร้างวัด สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตณบ้านดอนยางหมู่ที่สิบหกตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั้น บัดนี้ได้ตรวจสอบแล้วว่าเป็นไปตามเกณฑ์หลักฐาน ได้ไปเป็นไปตามเกณฑ์หลักหลักเกณฑ์ การสร้างวัด และผู้ขออนุญาตได้ยื่นคำขอพร้อมด้วยเอกสารครบถ้วนแล้ว จึงอาศัยอำนาจตามความในข้อเจ็ด ของกฎกระทรวงการสร้าง การตั้งการรวม การย้าย และการ ยุบ เลิกวัด การขอพระราชทาน วิสุงคามสีมา และการยก วัดร้างขึ้นเป็นวัดมีพระภิกษุสงฆ์ อยู่จำพรรษาพ.ศ. สองห้า ห้าเก้า จังหวัดขอนแก่น จึงประกาศอนุญาตให้มีการสร้างวัดนี้ดังกล่าว นะครับ ประกาศณวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองห้า หกสี่ ด้วยนายจารึกเหล่าประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัด ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่านะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ นะครับ บรรยากาศภายในวัดก็จะตกแต่งไปด้วยมีระฆัง บรรยากาศดีมากครับ ทางโน้นก็จะเป็น หลวงพ่อพระครูธรรมาภิสมัยด็อกเตอร์
เอาว่ายังไงโยม
กับเจ้าคณะอำเภอบ้านแฮดพระยืนครับ วันนี้เรามี โอกาสได้เข้ามากราบนมัสการพระอาจารย์ ก็จะขอความรู้เกี่ยวกับ ความเป็นมาของวัด
อ๋อ
ผาสุกประสิทธิการามครับ
อ๋อ วัดผาสุกประสิทธิการามหรือว่าวัดใบบุญ เนื้อที่ตรงนี้มีทั้งหมดหกไร่นะครับ ก็เป็นเนื้อที่ที่ ลูกหลานยายใบนะครับได้ร่วมกันซื้อไว้แล้วก็ ตั้งใจว่าจะสร้างวัดตอนนี้ก็เริ่มสร้างวัด ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมเป็นวันอาสาฬหบูชาเราเริ่มยกเสาโทเสาเอกโดยมีหลวงพ่อพระธรรมดิลกแล้วก็หลวงพ่อพระเทพวุฒิมุนีได้มาเป็นประธานตอนนี้ก็กำลังดำเนินการก่อสร้างญาติโยมท่านใดที่มีความตั้งใจหรือว่าอยากจะสร้างวัด ขึ้นในพระพุทธศาสนาก็สามารถร่วมทำบุญได้นะครับ ก็ขออนุโมทนาคิดว่าวัดนี้จะเป็นวัดที่เป็นนาบุญเป็นศูนย์รวมจิตใจของญาติโยมทุกคนทุกท่านจึงขอเจริญพรมาเยี่ยมวัดใบบุญหรือว่าวัดผาสุกประสิทธิการามที่บ้านดอนยางอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นขอเจริญพร
ครับกราบนมัสการครับ